วันนี้เราจะพามาดูปลาวางไข่นะครับ ปลาปีกแดง เช้านี้ครับที่บ้านผาสุกตำบลภูฟ้าอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครับ เยอะมากเลยครับ
ใช่ครับ
ถ่ายเลยเป็นนี่เป็นกำลังไลฟ์สดอยู่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ปลากองนะครับเยอะมาก นี่ครับดูใกล้แล้วใกล้ๆเลย นี่ก็ปลาทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยปลาทั้งนั้น แซลมอนเมืองไทยนะครับนี่ครับ นี่เยอะมาก ดูกันใกล้ๆเลยครับ
ตัวใหญ่เยอะแยะเลย
เต็มไปหมด โน่นก็ใช่ ทางนี้ก็มีครับเนี่ย ดูดิ ซูมก็ดูใกล้ๆเลยครับ ดูทุกคน เนี่ย ปลาเต็มไปหมด เนี่ย นี่ปลาเลย ปลาเป็นๆทั้งนั้น
งามไหน
โอ้ย อย่างหนักเนาะรอบนี้เนาะ
สุดยอด สุดยอด
รอบนี้คือสุดยอดแล้วนี่
สุดยอดเลย
เฮ้ยทุกคนปลาเต็มไปหมดเลย เนี่ย
ใน บ้านผาสุก มีปลา
ใครอยากดูมาดูได้นะครับเช้านี้ครับที่บ้านผาสุกตำบลภูฟ้าอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านครับ
เทียบเลย สุดยอดสุดยอดสุดยอด ครับโอเค
นี่ครับไข่ปลา มันคือปลาอะไรครับพี่แล้วเหรอตองตอง ปลาแซลมอนครับน้องตองแซลมอนเมืองไทย นี่ ดูกันใกล้ๆเลยครับเนี่ย
ถ้ารับเดินหัวนั่นแม่ก็มาหัน
ปลาปุ่นนักเนาะ ปุ่นอะไรใกล้นักเนาะ
ขึ้นมาผมเชื่อกัน
นี่ทุกคนปลาเท่านั้น ใครอยากดูมาดูได้เลยนะครับเช้านี้ครับนี่ เออ ปลาปลาปลา ปลาทั้งนั้น อืม โอ้ รอบนี้หนักเนาะ เออแล้วก็นานเลย
ปุ่นแม่นรถนะครับนะสอบอกมาเมื่อกี้หรอก
เออ เอาละ
เฮียนะ
<laughs> จะได้ก็ปั๊ม ปลาตองน่ะมันคือปลาอะไรครับพี่นะ
นี่ฮัลโหลฮัน
มันดีดน้ำสปั๊มเหรอ
เขามีมีมอไซค์ก็มีเนาะ
เออ
ลูกสวนมาไม่จริงหันแต่ตีห้าแหละไปสวนมากกว่านี้
นี่งามเนาะ
อืมไทยอีไหนหัดนะ
เออ
ก็ไทย
เดี๋ยวก็ถ่าย
คนละโมง
ปล่อยมันธรรมชาติไง
ไปเก็บไม่ได้เขาไม่สาม เดี๋ยวเบี้ยมา
ไม่ได้เห็นมาหลายปีแล้วเนี่ยไปบ้างอย่างนี้ดิ